ก็วันนี้นะคะมาร่วมงาน JPSClub นะคะ ครบรอบ หนึ่ง ปีค่ะ เขาก็จะมีสิทธิพิเศษมากมาย มี reward แจกมากมายค่ะ ก็เอ่อช็อปครบ ยี่สิบห้า บาทได้ หนึ่ง point ค่ะ ก็มาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะคะ
สายช็อปต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่
ก็แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะแล้วก็เขา
เออ
เด็ก
มีเครือภายใน Jaspalgroup นะคะ สิบห้า แบรนด์ก็สามารถช็อปแล้วก็บอกเบอร์สมาชิกได้เลยค่ะ
วันนี้มากับคู่อะไรนะคู่ในละครไม่เจอกันนานยังคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะน้องไบรท์ ไม่เจอกันมาประมาณ สอง สองสามเดือนค่ะ ตั้งแต่ละครจบไปค่ะ
แซวเขาหรือยังคะว่าตอนว่าตอนนี้เหมือนเขาจะแบบว่าเออไม่โสดอย่างนี้นะคะ
ไม่โสดนะเออตั้งแต่โสดจนโสดไม่โสดแล้วงงไปหมด
<laughs>
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้แซว <laughs> ไม่ได้แซวไม่ไม่กล้า
เออ ทำไมไม่กล้าแซวล่ะคุณเอส
เอาไม่ไม่รู้ว่าเขา
โสดไม่โสดเนี่ยเหรอเอ
ไม่อ๋อใช
อ๋อ่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ
แต่เราติดตามไหมติดตามเพื่อนไหมว่าแบบ
ติดตามข่าวไหมหรือว่าเราก็ชิล
เออ ไม่อ่านสรุป
เออไม่ไม่ค่อยได้อ๋อไม่ค่อยได้ติดตามจะรู้จากคนอื่นอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เออ
ค่ะแต่ว่าใดๆก็ได้เมามอยกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะอ่ะพูดถึงอ่ะเรื่องหนูละ
อ่ะ เรื่องของเราบ้าง
ค่ะ
พี่เคนไปเรียนอีกแล้วลูกเหงาไหมลูก
อ๋อ ไม่ไม่เหงาค่ะ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่หนูทำงานเยอะด้วยช่วงนี้ค่ะ ใช่มัน
เขา
หรือ
ก็เลยเหมือนมีอะไรให้ทำแบบเรื่อยๆอะไร
แล้วแล้ว
หรือว่ามันชินไปแล้วคะเอสเธอร์หรือยังไง
อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะด้วยความเคยชินด้วยค่ะ
อืม
เรามีน้อยอกน้อยใจไหมแบบไปอีกแล้ว มันห่างกันนะ
โอ้ไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ คือแบบมาด้วยความแบบชินอาจจะชินนะคะแล้วก็ด้วยคนที่แบบว่ามัน
อืม
คบกันมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้ไปนานไหมคะเคนไปนานไหม
รอบนี้ไปสามเดือนนะคะ
สามเดือน
สามเดือนแล้วตอนนี้เขาไปกี่เดือนแล้วคะ
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้เพิ่งไปครบเดือนหนึ่งเองค่ะ
ไม่รอบรอบที่แล้วเขากี่เดือน
สอง
รอบที่แล้วเดือนครึ่งค่ะ
อ๋อหรือว่ามันเป็นระยะสั้นๆด้วยมันเลยแบบว่าเออไม่ค่อยได้อกน้อยใจ
โอ้ใช่ค่ะ
แสดงว่านี้คือนานนานสุดไหมสามเดือน
นานสุดค่ะสามเดือนใช่ค่ะ
ดูเด็ดมากเลยนะ
อย่าง อย่าง
อะไรนะ
ดูเน้นนานสุดเลยค่ะ
อย่างอย่างก่อนที่เขาจะไปอย่างเงี้ยเขามีปรึกษาเราก่อนไหมว่า
คืออย่างนี้
เออ
แบบเออเขาจะไปนะอะไรเงี้ยหรือเซอร์ไพรส์
ไม่ไม่เชิงไปปรึกษาแต่จะเป็นเชิงแบบว่าฉันจะไปฉันจะไปนะแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบเฉย
ไม่ได้
แจ้งให้ท่านทราบว่าฉันจะไปนะฉันจะไม่
โอเ
เออ
อยู่สาม
ค
ๆเออ
แล้วเราแล้วเรามียื่นข้อเสนอกลับไปว่านานสุดของคุณต้องได้เท่าไหร่
ไม่มีเลยค่ะเซลเขากลับว่าเออสามเดือนไม่น้อยไปหรอหกเดือนดีไหม
เออ
ประชดหรือเปล่า
ค่ะจริงๆค่ะจริงๆใช่ค่ะ
เอาแล้วแล้วหนูคิดถึงไหมเนี่ยคิดถึงไหมเอ่ย
อืม นึกถึงค่ะนึกถึงแต่ยังรู้สึกว่าเออ ไม่รู้ว่าไม่คิดถึง
ไม่คิดถึง
และ
ไม่
ด้วย
เออคู่คู่เรามันเป็นแนวไหนเป็นแนวแบบชิลๆหรือแนวแบบไม่บอกรักหรือแบบไม่มี
และ
ไม่มีเลยค่ะ เออ
คือชาวบ้านอ่ะเป็นห่วงแทน
เออ
<laughs> ก็บอก
แฟนๆเป็นห่วง
เออแบบว่า
เพราะมันชิลเกินแล้วคนอื่นก็
ชาวบ้านแปด
มัน
เป็นห่วงไงเธอ
เนี้ยแบบว่าเออ
เออมันชิลจริงๆคือมันมันชิลชิลแบบชิลมากๆจนแบบ ก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะความสัมพันธ์มันแบบมันคือถือว่าปกติไหมชิลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ชิลไปไหม แล้วเรายังแบบว่าเขาเรียกว่ายังไง
ปกติแหละ
เออ
ยังแบบยังยังรักอยู่ไหมยังแบบโอ
เคยเคย
happy อยู่ไหม
เคเป็นห่วงพี่เคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออก็เป็นห่วงเป็นใยแบบก็บางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าความรักก็ยังแน่นแฟ้นอยู่ใช่ไหม
แสดงว่าเคยตั้งเคยตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยครั้งว่าสรุปความสัมพันธ์เรากับพี่เค่นคือยังไง
ใช ใช่ ใช่ค่ะ คือมันชิลจนแบบ
แล้ว
เออก็ชิลจนไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบตัวเองต้องการ
แล้วมัน
แล้ว
อะไร
มันได้คำตอบไหม
เออไม่ได้คำตอบไหม
ไม่ได้เลย
<laughs> แต่มัน
แล้วแล้วจริงๆเคยถามเคยคุยกับเคนเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
หรือว่าเราไม่ถาม เออ
เออ
ว่าตกลงเรายังไงกัน
เออมันชิลไปไหมอะไรเงี้ย
ก็คุยค่ะ เขาก็บอกว่าชิล
อ่า
เออ ก็ชิล ฉันก็ชิลอ้าวทีนี้ก็ชิลเลยทั้งคู่อย่างเงี้
อืม
เอสเธอร์มันมันเป็น
ย
feel ประมาณว่ามันเป็นการแบบปล่อยปละละเลยไหมว่าแบบ
เออกลัวมันจะเป็น feel นั้นไหม
พอเออแล้วมันก็จะยาวไปเลยเลย
คือคือถ้า ถ้าจะมองให้เป็นเรื่องแบบนั้นมันก็มันก็มองได้
อืม
อืม
ค่ะแต่ด้วยความที่เราทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เรียกร้องอย่างตัวหนูหนูก็ไม่ได้เป็นคนเรียกร้องเยอะคือต่างคนต่างทำงานพอมันโฟกัสไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์ต่างโฟกัสหน้าที่ของตัวเองอะค่ะมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีความใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์
แล้วความห่างมันไม่ทำให้รักเราจืดจางลงเหรอลูก
อืมจริงๆมันก็เป็นอย่างงี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็เลยไม่รู้ว่าแบบไหนมันคือเป็นอะไรที่มันปกติ
สรุปคำตอบก็คือสรุปเราเป็นอะไรกันใช่ไหม
ยังเป็นแฟนกันไหม
ก็นั่นน่ะสิก็ยังงงอยู่ <laughs> คือก็มันก็ทำคือด้วยความที่ช่วงนี้มันแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยด้วยอะค่ะคืออย่างที่บอกว่าต่างคนต่างหนูก็คือรับละครเยอะปีนี้แล้วเขาก็เรียนแล้วเวลามันก็ต่างกันมากอย่างเงี้ยคืออย่างวันหนึ่งบางวันก็แทบจะไม่ได้คุยกันหรือว่าวันหนึ่งคุยกันแค่ไม่ถึงห้านาทีอะก็เหมือนแยกย้ายแค่รู้ว่าแบบเออนอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นานสุดเท่าไหร่ที่ไม่ได้คุย
อืมไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีนานสุดแค่วันหนึ่งคุยแค่แบบประโยคสองประโยค
ไม่ข้ามวัน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ได้คุยกัน
โอเคก็
ใช่
แต่ว่า
ยังคุย
ค่ะ
แต่ว่าสถานะก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหมคะ
กัน
ใช่ใช่ค่ะ
มีมีปรึกษาเพื่อนไหมเพื่อนสาวชาวกระเทยก็ได้ว่าเออยังไงวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ปรึกษาเลยค่ะคือคือ เออคือเราอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้โฟกัสกับความสัมพันธ์เอ่อความสัมพันธ์ก็เลยแบบไม่ได้หาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพื่อนก็รู้เพื่อนที่สนิทจริงๆก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มาสักระยะหนึ่ง
แต่เราไม่กลัวว่ามันจะ ไอ้นี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะหมายความว่าแบบความห่างแล้วมันทำให้ห่างออกไปอีกห่างออกไปเรื่อยๆจนแบบ
เออห่างกันไปเลยอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆก็กลัวไหมก็มันก็ก็เป็นก็น่าเป็นห่วงค่ะ ก็น่าเป็นห่วงแต่
เป็นเป็น
น่าเป็นห่วงตัวเอง
เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์น่าเป็นห่วงใช่ไหมตอนเนี้ย
เป็นห่วงตัวเอง
เออเป็นห่วงตัวเองเออ
เรียกว่าน่าเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าเราก็รู้สึกว่ามันสะสม
มันสะสมใช่ค่ะ
แค่รอวัน
อืม
แค่รอวันที่
ตูม
คุยกันอย่างเงี้ยเหรอ
คุยกันว่ามันจะพัฒนาไปได้แบบดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะทรงๆอยู่อย่างนี้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค แต่ว่ามันยังมีความ
ให้ limit ไหมว่าถ้าเขากลับมารอบเนี้ยว่าจะคุยละ
เปิดใจเลย
เออว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
จริงๆก็คุยแล้วนะคะคือก็คุยคุยบอกตรงๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือด้วยความที่ต่างคนต่างอายุเยอะทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องวางแผนกันต่อว่าเฮ้ยชีวิตเราจะเอายังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างงี้ไปเรื่อยๆตัวเราก็ไม่โอเคตัวเขาก็คงไม่โอเค
เออ อ่า ไม่อยากเสียโอกาสเนาะ อืม
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เราเออเคนได้เคนให้คำตอบเรายังไงบ้าง
ยังยังไม่มีค่ะก็คือบอกว่าให้ไปคิดถี่ถ้วนนะให้ไปทบทวน รู้ว่ารู้สึกยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าณตอนนี้ระยะเหมือนว่าเป็นระยะเวลาที่ต่างคนต่างทบทวนตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหนดี
ใช่ ใช่ คือเหมือนคิดกับตัวเองด้วยว่าเราจะเอาไงต่อกับชีวิตด้วย ตัวเขาก็เช่นกัน
อืม
แล้วแล้วหนู
ใช่
ถ้าสมมติมันแบบเสียดายเวลาไม่เอ่ยอะไรเงี้ย
อ๋อก็เสียดายค่ะเสียดายอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบมันสับสนทั้งคู่
คิดอยู่
มันคือไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อ
อ๋อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วสิ่งที่ยึดเหนี่ยวกันอยู่ตอนเนี้ยคืออะไรอะคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ที่ยังไม่ปล่อยมือกันไม่มี
ไม่มี เดี๋ยว
แต่ความนึกถึง
โอ้ย
งงแล้วตอนเนี้ยเออ
เออความ
มันมันงงมากจริงๆค่ะ
เออ
คืองงหนูก็ไม่รู้ตัวเองคือยังไงหนูก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะเอาไงต่อแล้วฉันจะยังไงเขาก็คิดไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะเอายังไงต่อ
เออ มันมันมันยังมีความรักให้กันอยู่ไหม
ใช่มันก็มีค่ะ คือมันเรียกได้ว่ามันเหมือนอยู่ด้วยกันเป็นคนในครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ยังยังมีความผูกพันหวังดีอยู่เออ
ใช่มันคือเป็นความผูกพันความหวังดีให้กันและกัน แต่ว่าด้วยความสัมพันธ์ความสัมพันธ์แบบแฟนกับอะไรอย่างเงี้ย มันจะเรียกได้ว่าไม่ไม่ค่อยดีเลยค่ะอืมใช่
น้อยลงอ่า มีโอกาสจะถอยไปเป็นเพื่อนกันไหม
ก็ ไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
แต่ถ้าถามใจเราจริง ๆ เราอยากอยู่แบบไหน แบบยังเป็นแฟน หรือว่าสักวันหนึ่งถ้าจะเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนนะ
คือหนูอะแค่รู้สึกว่าไม่อยากฝืนตัวเอง ถ้ารู้สึกว่ากลับมาแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีขึ้น แล้วมันโอเค เราก็อยากที่จะเป็นแฟนต่อแต่ถ้ายิ่งคบกันไปแล้วไม่ได้รู้สึก
ไป โอเค อ่า
ก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
แสดงว่าสามเดือนนี้คือต่างคนต่างฝ่ายไปทบทวนตัวเองแล้วก็กลับ
วัดใจไหม วัดใจ
ใช่ค่ะ
มาคุยกัน
จุดหัวใจ
ใช่
สามเดือนวัดใจ
สามเดือนว่าใจ
โอเค
ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรใช่ไหมลูก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
เธอกี่ปีแล้วนะกับ
เจ็ดปีค่ะปีที่เจ็ดใช่
โอ้เจ็ดเดี๋ยว
เอสถ้า
มันน่ากลัวไหม
ค่ะ
ถ้าต่อไปมันมีอักษรย่อมาขอพุ่งมาที่
เธอ
ไม่อีกแล้ว
เรา
เออ
เออมันต้องมา
อักษรย่ออีกแล้ว
เอออักษรย่อมา
หนูอาจจะไม่ค่อยได้อ่านข่าวแต่ก็มีอักษรย่อมา
ไม่ไม่ได้อ่านค่ะ
ไม่สมมติในอนาคตเนี่ย
ไม่แต่ไม่ใช่หนูจริงๆ
โอเค
เออไม่แต่ถ้ากลับมาสามเดือนนี้แล้วแบบ
ไม่ใช่หนูจริงๆ
อักษรย่อ
มีอักษรย่อ
อ๋อ
มา
เจ๊มอยเจ๊แมวอะไรเงี้ย
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอกใช่ไหม
ใช่ถ้ามีอะไรเดี๋ยว
โอเคแต่นางพูดตรงๆว่าเหลืออีกสองเดือนกว่าพี่เคน
ใช่เหล็กสอง
เออ
จะกลับเออ
เดือนใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าถ้าที่ไม่ได้แช่งนะ
ค่ะไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
เออ
พี่วายก่อน
อ่ะอ่ะอันนี้
คิดละ
ถ้าสมมติว่ามันต้องเลิกกันจริงๆอ่ะ
ถามด้วยความห่วงใย
ค่ะ
ก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
คือหนูว่าเป็นเพื่อนได้ยังหวังดีให้เพราะว่าอย่างที่บอกคือคบกับพี่เคนเนี่ยคือรัก
โอเค
เดี๋ยวดูจะ
เป็นเหมือนแบบ
อืมเหมือนครอบครัวอ่า
เป็นเพื่อนเป็นพี่ครอบครัวแล้วทุกคนก็คือรักคุณแม่ก็คือรักพี่เคนมากคือทำอะไรทำด้วยกันเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนแบบคนในครอบครัวมากๆค่ะ
ซึ่งเราก็เชื่อว่าถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตัวของพี่เอ็นพี่เคนก็น่าจะโอเคกับสถานะที่เรา
ไม่แน่ใจ
อุ้ย
ก็ต้องรอ
หนูไม่แน่ใจคืออันเนี้ยในมุมของหนูถ้าในมุมของพี่อะต้อง
อุ้ย เออ
เอาไปถามเขา
ต้องถามพี่ใช่ค่ะ
อ่ะโอ
อ่ะสุดท้ายแล้วขอยืนยันอีกทีนึงได้ไหมเดี๋ยวชาวเน็ตงงว่าเลิกไม่เลิกอะไรยังไง
ยังไม่เลิกยังิไม่
ยังไม่เล ก
ไม่เลิก
เลิกค่ะ ยังไม่เลิก
แต่ว่าสามเดือนวัดใจ
แต่
สามเดือน
เออ
สามเดือนวัดวัดใจ
วัดใจ โอเคเขาได้เขา
ตอนนี้เหลือแค่สองเดือน
ไม่ไม่ไม่เขาได้พาดหัวหมดแล้วนะไม่
เออ
เขาได้พาดหัวแล้ว
เลิก
สิ้นปีสิ้นปีรู้
โอเค
เออ
กัน
เออสิ้นปีรู้กันนี่
เออ
ครับ
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณเอสค่ะ
นี่เขาดาวน์แล้วนะ